Attack All Around เสียทางของกลุ่มไปแล้วครับ
เกิน บิลีฟเกินโย
F โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันก้าวร้าวจังวะพวกมึงก้าวร้าวจังวะ
โค้ชคีย์บอร์ด
และจุดตรงนี้ครับผมโพชินกิลุกเป็นไฟครับ Attack All Around ครับมา 4 คนครับทางของเจมส์มินครับเจเยอร์เจคลอฟและทางของ
โฆษณาเอาผมไม่รู้ ว่ามันมีโฆษณาไอ้ก๊อฟ
ครับพี่
กลุ่ม
ปิดโฆษณาไงอะ
ชนกับ FW เพื่อนเก่าอย่าง Belief Boston
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ โห
Banana One ครับโพชินกิครับยินดีต้อนรับกลับครับเข้าสู่ศึก Attack All Around เจอกับ FW ครับโอ้โห FW ครับซ้อมกับประเทศไทยมาตลอด 3 เดือนครับส่วน Attack All Around ครับไปต่างประเทศมาครับเจอกับยอดทีมยอดมนุษย์หลายทีมครับจะทำยังไงยกที่ 1 ครับโพชิกิเริ่มครับผมขอบคุณพี่
ดูมาไม่เคยเจอโฆษณา
แล้วกรูมดันมากรูมมุดมากรูมครับกำลังลุยกรูมและมีการยิงกดไปกรูมกดไปตรงนี้ครับผมโดนยิงไปล้อเหลือ 44 และด้านหน้ามีกรูมยิงกดไปยังไงกรูม ด้านนอกครับฉีกไปรอบนอกครับแล้วกรูมบล็อกอยู่เลื่อนเหลือ 44 นั้นมีการประเบิดไปจากบิลีฟครับน้องกรูมเปิดไปแล้วครับ FW เปิดทางของ
แต่กูไม่ได้ยินเสียงมันควักเน็ตเหรอวะ
3A ไม่ได้ครับจากลอฟอ้อมหลังมาบิลีฟแล้วบิลีฟกำปามาตรงนี้หยอดไปบิลีฟแล้วบิลีฟซ้ำกรูมออกไปคนแรกครับ FW ครับเปิด Attack All Around เสียทางของกรูมไปแล้วครับ
เกินบิลีฟเกินโย
FW Belief ครับแหมระเบิดของเขานี่แน่นอนจริงๆครับสำหรับ Belief ครับแล้วทางบอลเซนโดนกดไปครับยังไม่น็อก
ถ้าเมื่อกี้ปิดประตูก็น่าจะรอดนะ
และปาควันไปต่อ FW แล้วเจเยอร์รออยู่จากลอฟดูเหมือนว่ากดกับ Belief รออยู่ด้วยเจเยอร์จะโบกไหมช็อตนี้อยู่ใกล้กันมากเลยครับผู้ชมครับใกล้กันแบบโอ้โหนะฮะ แล้วทาง FW เข้ามา2คนแล้ว แล้วเจคลอฟครับถูกน็อกไป Belief ไปครับ FW เปิดน็อกได้เพิ่มอีกแล้วเกิดเป็นที่ของทางเจเยอร์ครับน็อกทำมาหน้าวันไปซ้ำสุดใจแล้วทางซิกเซนครับผมเก็บทางของ Stop on Lane Day ถูกตัดไปคนหนึ่งแล้วเจเยอร์มาเจเยอร์หาก่อนครับเจเหลือเจกับเจมส์ครับแล้วเดินมาเดินบทมาเลยตรงนี้เจเยอร์ถอยเจเยอร์ถอยโดนน็อกไปครับเดินทางของเจมส์มิน คนเดียวครับสำหรับ Attack All Around ครับศึกที่โพชินกิได้มาคิวแรกครับแล้วเฟอร์รี่ทีมด็อกปอเช่ครับแฟลชดอกลาฟและทางเจมส์มินกดไปน้องหนึ่งและโดยเก็บไปครับ Attack All Around จบ 15 ครับ FW บอก Welcome back to Thailand ครับโอ้ส่ง Attack All Around จบอันดับที่ 15 แล้วเลยครับยกที่ 4 ครับ ระหว่าง 2 ทีมนี้ครับ Attack All Around ครับและทางของ FW Sport ครับ
เฮ้ยลงล่มเฟี้ยวเฟี้ยวกว่า
สกอร์ตอนนี้ครับ Attack All Around นำอยู่ 2-1 ครับที่ทางของนะฮะโพชินกินะฮะตบเกลี้ยงเลยนะครับนะฮะมี FW ไปแพ้บายรอบหนึ่งครับเนื่องจากออกเมืองไปนะฮะแล้วมีการลงตึกคู่ 2 คนครับตึกละ 2 สนามมวยไปทางของกลุ่มเจคลอฟครับค้ำไปครับท่านคาสิโนเป็นบอสเซนส์ครับและตึกใจเย็นเป็นทางของบิลีฟครับนะฮะเอาละครับมาดูกัน
เฮ้ยเรายึดหมูกรอบได้ก็เฟี้ยวอยู่
Attack All Around ชน FW ครับมิรามายกที่ 4 MSC นะครับแฟนๆมีดวันนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับแล้วเจเยอร์เปิดบอลมาหน้าวันไปโมริซิก้าด็อกเจเยอร์ไปแล้วเอาแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วเอาละครับด้านล่างมายังไงทางโมริซิก้าเก็บเจเยอร์ไปแล้วจะรอครับล็อกทางโมริซิก้าไปอีกครับโอ้โห
ได้ครับเพื่อนได้เอาแล้ว
เทรดกันไปเทรดกันมาแต่เจเยอร์ครับหายไปแล้วผม เจแจน แล้วกลุ่มสามก่อน แล้วบอสเซนถูกน็อกไปด้วยนะครับบอลแล้วบอสเซนไปเหลือบีลีฟคนเดียวเอาละครับจะทำอย่างไรครับสำหรับ FW Belief ครับ
แม่งซ้ำโคตรไวเลยแม่งเอาแต้มแม่งเอาเจไปก่อนเลย
Goodbye baby นี่เอาละฮะใกล้ขึ้นมาแล้วครับ ใกล้ขึ้นมาแล้วฮะ ใกล้ขึ้นมาใกล้ขึ้นมาแจนกรอฟใกล้แล้วใกล้แล้วและจังหวะนี้สำคัญจ้าเอหลานตาบีนี้กระโดดยิงไปตรงนี้ครับยังไงแล้วยิงกระโดดซ้ำกระโดดไปและ
อ้าว เช็คก่อนก็จบเลย
ปีน
<laughs>
อ่ะ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยยังไงยังไงกระสุน โอเคนะ เอ สุดยอด โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันก้าวร้าวจังวะ
โอ้เอครับผู้ชม
Channel switch. Sound resumed.
โอ้มีม
พวกมึงก้าวร้าวจังวะ ไอ้เหี้ย ไม่ธรรมดาจริง